สวัสดีค่ะ อีแต๋นกิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เราจะมาพาชมรถอีแตนรุ่นบรรทุก 8-10 ตันกันนะคะ <coughs> คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะของรุ่น 8-10 ตันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu Turbo 3000 Inter นะคะ หรือว่า 4KH1 นะคะ ตัวคานหน้านะคะจะเป็นคานหน้า Isuzu 110 นะคะ เบรกจิฟฟี่นะคะ ระบบพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปที่สุดของเราแล้วนะคะ คัสซีเป็นคัสซีเหล็กรางหน้า 6 ดามซับในให้เรียบร้อยนะคะสโลนะคะ เป็นสโลนิสสันซาฟารีนะคะ ส่วนตัวกระบอกดัมนะคะ รุ่นนี้เราจะใส่เป็นกระบอกดัม4ตันนะคะ ยกได้จริงๆก็ประมาณ 12 ตันนะคะ เดี๋ยวในส่วนตัวกระบะบรรทุกนะคะ จะเป็นกระบะมิเนียมนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่เมตร90นะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่3เมตร60ไม่รวมมานั่งอยู่แล้วนะคะความเป็นยกดำเนาะ แล้วก็สูงเมตร50นะคะ ในตัวด้านหน้านะคะ ก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้จากอู่ที่เราแต่งให้นะคะ ใครอยากได้ตรงไหนก็สามารถสั่งทางเราได้นะคะ ไฟท้าย LED ก็จะแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวสีรถนะคะ เราสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยที่เห็นแป้นวิวตะกี้นี้ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเขียนหรือว่าใส่รูปภาพแทนนะคะ หรือว่าด้านพิงหลังพิงคนขับนะคะ อย่างที่เห็นพระคุณพ่อแม่เนี่ยเราก็จะใส่เป็นรูปภาพหรือว่าใส่เป็นคำเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวยกดำนะคะ ลูกค้ามีแบบมานะคะ เราก็สามารถแกะเพ้นลายตามแบบที่ลูกค้าอยากได้ได้เลยนะคะ สีสันก็สามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้าจะเห็นจากที่ไหนมานะคะ อยากได้สีประมาณนี้โทนนี้ก็สามารถแจ้งที่อู่เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของอู่เรานะคะ ร้านเราจะอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนติดสี่เลนเลยนะคะ หาง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ ใครที่อยากแวะเวียนเข้ามาชมผลงานที่อู่ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ หรือใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับงานอีแตนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรตามเบอร์นี้นะคะ 0934310679 0981299787 นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็น FC นะคะ ติดตามผลงานของเรานะคะ เดี๋ยวจะลงงานให้ชมกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ